สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายสุทธิวัฒน์ เลี้ยวสายสลับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2ครับ
และผมนายพชรก์ รัตนเดชากุล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/3ครับ
ทุกคนเคยเป็นไหมครับ เวลาเราเข้านอนเรามักจะเกิดอาการหิวโหยตอนกลางดึกเลยแอบย่องเข้าไปในห้องครัว และมักจะห้ามใจตัวเองไม่ได้ที่จะเปิดตู้เย็นเพื่อหาขนมกิน
ถ้าพ่อแม่เดินมาเห็นก็น่าจะโดนหนักน่าดู แต่รู้ไหมว่าเรามีวิธีช่วยลดความอยากอาหารแบบไม่ต้องงอน ไม่ต้องมัดมือมัดเท้าได้เลยนะครับ
คำตอบก็คือสีฟ้านั่นเอง แต่ทุกคนสงสัยไหมว่าที่เราจะเอาสีฟ้ามาทำให้หิวน้อยลงได้ยังไง เราสามารถอธิบายด้วยหลักวิทยาศาสตร์ได้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ พบว่าแสงสีน้ำเงินสามารถลดปริมาณอาหารที่ผู้ชายกินลงได้ ในงานทดลองให้ผู้ชายเขาลองกินอาหารภายใต้แสงสีต่างๆ แต่ผลการทดลองคือภายใต้แสงสีน้ำเงินคนกินน้อย แต่ยังบอกว่าอร่อยเหมือนเดิม
แล้วไม่ใช่แค่แสงนะครับ ยังมีงานวิจัยหนึ่งจาก Frontier Psychology เขาให้ผู้เข้าร่วมดูภาพอาหารสีฟ้า และถามว่าอยากกินอาหารไหม พอบอกล่วงหน้าว่าเป็นสีฟ้าก็ทำให้ผู้เข้าร่วมไม่อยากกิน เลยช่วยลดความอยากอาหารและคะแนนความอยากอาหารก็ drop ลงจริงครับ
เพราะอะไรนั่นเหรอครับ ก็เพราะว่าโดยธรรมชาติของมนุษย์ อาหารที่เราพบเห็นบ่อยมักจะเป็นสีแดง หรือส้ม เช่นเนื้อหมู เนื้อวัว ผลไม้ กล้วยเป็นต้นนะครับ ซึ่งเป็นสีที่กระตุ้นความอยากอาหารให้ได้แต่สีฟ้ากลับเป็นสีที่เราไม่ค่อยพบเห็น ในอาหารธรรมชาติ สมองเลยไม่ตื่นเต้น และทำให้ความอยากอาหารลดลง
แถมสีฟ้ายังเป็นสีที่ให้ความรู้สึกเย็นและสงบ เวลาเราสงบความอยากก็เบาลง ไม่หิวบ้าคลั่งเหมือนเปิดตู้เย็นตอนกลางคืนครับ
สรุปง่ายๆเลยนะครับ สีฟ้าไม่ได้แดงความสงบ แต่ยังช่วยลดความอยากอาหารได้จริง เป็นอีกหนึ่งเทคนิคเล็กๆสำหรับคนที่อยากดูแลสุขภาพนะครับ
ครับ และขอขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟังนะครับ